สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับทุกเช้าเราพบกันครับเราอ่านพระวจนะพระเจ้าทุกวันนะเราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันทุกวันเพื่อเราจะสามารถจับมือกันอ่านให้จบนะครับตลอดทั้งเล่มพระคัมภีร์นี้นะครับท่านที่รักครับวันนี้เราอ่านพระคัมภีร์มาในพระธรรมเยเรมีย์บทที่เก้า สิบและสิบเอ็ดครับ พี่น้องครับมีปัญหานิดนึงครับบทที่เก้าบทที่สิบเป็นเรื่องเดียวกันนะ บทสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเป็นเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้จะสรุปให้พี่น้องฟังในบทที่เก้าและบทที่สิบนะครับกรุ๊ปรวมเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่าบทสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามก็จะเก็บไว้นะครับสรุปรวบยอดในวันพรุ่งนี้เพื่อพี่น้องจะเข้าใจในภาพรวมนะครับแล้วก็มองเห็นว่าเยเรมีย์นั้นกำลังสื่อสารเรื่องอะไรกับผู้อ่านแล้วก็สื่อสารเรื่องอะไรกับบรรดาคนในยูดาห์ครับ ท่านที่รักครับ เราจะรู้สึกอย่างไรครับ ถ้าเรามานมัสการพระเจ้าทุกสัปดาห์นะครับมาโบสถ์มารับใช้พระเจ้า บางคนก็เป็นทีมนมัสการนะครับบางคนก็นะ อาจจะมีหน้าที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรแต่ปรากฏว่าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยในสิ่งที่เราทำในคริสตจักร โอ้พี่น้องครับเราจะรู้สึกอย่างไรและเราต้องสำรวจไหมครับว่าเราทำอะไรที่ยังไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า วันนี้พระธรรมเยเรมีย์บทที่เก้าที่สิบ จะบอกเราครับว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเมื่อเรามาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้ามานมัสการพระเจ้าในคริสตจักรของพระองค์เหมือนกับชนชาติยูดาห์ในเวลานั้นที่นมัสการพระเจ้าในพระวิหาร มีอะไรบ้างครับ ที่พระเจ้าไม่พอพระทัย สิ่งที่เรากระทำภายนอก ทำไมพระเจ้ายังไม่พอพระทัยอีกเลยในเมื่อพระองค์ทรงกำหนดให้เราทำแบบนั้นเอาละครับพี่น้องครับเรามาดูรายละเอียดด้วยกันครับ ในบทที่เก้าครับ ผมขอให้ชื่อในบทที่เก้าว่า คนยูดาห์นั้นมีความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับพันธสัญญาพระเจ้าครับ คนยิวเป็นชนชาติพิเศษใช่ไหมครับ เป็นชนชาติเดียวในประวัติศาสตร์ที่เข้าสู่ความสัมพันธ์แห่งพันธสัญญา กับพระเจ้า โดยที่พระองค์ทรงเป็นผู้เลือก นะพระองค์ทรงเลือกใครครับพระองค์ทรงเลือกอับราฮัม และพวกเขาทั้งหลายก็มีความภาคภูมิใจว่าเขาเป็นลูกหลานของอับราฮัม พระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมในปฐมกาลบทที่สิบสองนะครับและพระองค์ก็ให้อับราฮัมนั้นทำพันธสัญญาโดยการเข้าสู่หนัดนั้นในปฐมกาลสิบเจ็ด พวกเขาก็กลับกลายเป็นชนชาติพิเศษของพระเจ้า นะครับเมื่อในพระธรรมอพยพสิบเก้า นะพระเจ้าก็สัญญาว่าเขาคือชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ แต่สิ่งที่น่าเสียใจอย่างหนึ่งสำหรับพวกเขาก็คือว่า เขาไว้วางใจฮะ ไว้วางใจเรื่องอะไร ไว้วางใจในพันธสัญญาเหล่านั้น เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอไว้วางใจในพันธสัญญา ท่านที่รักครับพวกเขาไว้วางใจในพิธีกรรมต่างๆก็ในเมื่อพระเจ้าทรงกำหนดให้มีพิธีกรรมต่างๆในการถวายเครื่องบูชาที่พระวิหารแล้วจะผิดอะไรอ่ะ ท่านที่รักครับ คนยิวมาที่พระวิหารปีละสามครั้ง ก็มาแล้ว พระเจ้ากำหนดให้คนยิวเข้าเทศกาลต่างๆก็ทำแล้ว ฉะไหนพระเจ้าจึงยังไม่พอพระทัย ท่านที่รักครับ คนยิวคิดว่าการที่พวกเขาทำพิธีกรรมต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยการถวายเครื่องบูชาต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยแต่เขาละเลยเรื่องการกลับใจ เขาละเลยเรื่องการดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้าการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เหมือนกับพระลักษณะพระเจ้า โดยกลับใจจากสิ่งต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนยูดาห์ที่เขาทั้งหลายนั้นทำไมฮะไม่เชื่อฟังพระเจ้าไปเอ่อ เรียกฮะเอาพระของคนต่างชาตินั้นมาเป็นพระของตัวเอง ละเลยนะครับให้ความสำคัญกับพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเดียวกลับกลายมีพระหลายหลายพระในชีวิตของพวกเขา พี่น้องครับ คนยูดาห์จำเป็นต้องกลับใจจากสิ่งเหล่านี้ นะครับ ท่านที่รักครับสาเหตุที่คนยิวไม่ยอมกลับใจนะครับเนื่องเนื่องจากสาเหตุประการเดียวนะครับคือความเย่อหยิ่งครับ ความเย่อหยิ่งนี้นะครับเราพบในพันธสัญญาใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าในเวลาที่ยอห์นผู้ให้บัพติศมานั้นมาให้บัพติศมาในถิ่นทุรกันดารใช่ไหมครับที่แม่น้ำจอร์แดน ยอห์นบอกว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วจงกลับใจใหม่ นะ ปรากฏว่ามีฟาริสีและซาดูสีนั้นไปเพื่อจะรับบัพติศมาด้วยยอห์นจึงบอกว่า นะ ใครเตือนท่านให้หนีจากพระพิโรธของพระเจ้ามาที่นั่น จงเกิดผลให้สมกับการกลับใจใหม่ อย่าทึกทักว่าตนเองเป็นลูกหลานของอับราฮัมมีอับราฮัมเป็นพระบรรพบุรุษ นะครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับเราพบความเย่อหยิ่งแบบเดียวกันเนี่ยนะฮะ ในพระธรรม ยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบสามนะครับ คนยิวนะครับฟาริสีนั่นนะฮะ พูดกับพระเยซูบอกว่า เราสืบเชื้อสายมาจากอับราฮัม และไม่เคยเป็นทาสใคร ทำไมท่านจึงกล่าวว่าเราจะเป็นไท เห็นไหมครับโอ้เราได้เห็นสภาพจิตวิญญาณของคนยิว ที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยครับว่าพวกเขานั้น นะครับทำสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนในสายพระเจ้าคือความเย่อหยิ่งและบาปแห่งความเย่อหยิ่งพี่น้องรู้ไหมครับ ทำให้ทูตสวรรค์กลับกลายเป็นมารซาตานเพราะความเย่อหยิ่ง ดังนั้นบาปแห่งความเย่อหยิ่งเป็นบาปที่ พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยนะครับท่านที่รักครับเยเรมีเองก็ต้องรับบทหนักในการรับมือกับชนชาติที่มีความเย่อหยิ่งเหล่านี้นะครับขณะที่เยเรมีเองพยายามที่จะชี้ให้พวกเขาเห็นว่า มีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติในความเชื่อของพวกเขาครับพี่น้องครับในบทที่เก้าเราเห็นสามเรื่องครับที่เยเรมีชี้ให้เขาเห็นครับ ประการแรกครับ การเป็นประชากรในพันธสัญญาของพระเจ้า ไม่ใช่ข้อไม่มีข้ออ้างนะครับ ที่จะทำบาป การเป็นประชากรแห่งพันธสัญญาพระเจ้าไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับทำบาป บทที่เก้าเริ่มต้นของการร้องไห้คร่ำครวญของเยเรมีในสภาพจิตใจอันน่าเศร้าหมองเศร้าโศก นะคร่ำครวญกับพระเจ้า และนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เรารู้ว่าเยเรมีนั้นเป็น เป็นผู้รับใช้ที่มี inner นะครับมีมีส่วนร่วมในความทุกข์ระทมกับเยรูซาเล็มนั้นพอสมควรจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้รับใช้ผู้เผยพระวจนะเจ้าน้ำตา นะครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาดูในผู้รับใช้ ในยุคปัจจุบัน เราเห็นน้ำตาของผู้รับใช้บนธรรมาสน์ไหมครับ คำเทศนาส่วนใหญ่ของคริสเตียนในประเทศไทย เน้นหนักไปเรื่องพระพรครับ เน้นหนักไปเรื่องพระพรสิ่งที่คริสเตียนจะได้ โอ้ท่านที่รักครับเรากำลังหลงทางไปไกลพอสมควรทีเดียว นะ คำเทศนาปัจจุบันเน้นไปที่ความเพลิดเพลินเจริญใจ นะครับ การดำเนินชีวิตที่ทำอย่างไรจะรับพระพรนะมันมันเป็นอะไรฮะแทนที่จะเน้นเรื่องอะไรครับเรื่องข่าวประเสริฐ เน้นเรื่องพระคุณความรักของพระเจ้า ท่านที่รักครับ ในพระธรรมยากอบเองนะครับก็บอกว่าจงทุกข์จงเศร้าโศกจงร้องไห้ ให้เสียงหัวเราะของท่านกลับกลายเป็นความเศร้าโศก และความชื่นชมยินดีนั้นกลับกลายเป็นความเศร้าสลดให้พวกท่านนั้นจงถ่อมใจลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วพระองค์จะทรงยกชูท่านนั่นหมายความว่าชีวิตที่เราดำเนินอยู่ทุกวันนี้บนแผ่นดินโลกนี้นะครับเราต้องตระหนักรู้ว่าความบาปความชั่วกำลังทวีคูณขึ้นในสังคมอย่างเต็มขนาดเลย หากคริสตจักรของพระเจ้าไม่กลับกลายเป็นเกลือและแสงสว่างที่แท้จริงคริสตจักรของพระเจ้าจะถูกกลืนสังคมกลืนไปแล้วคำเทศคำสอนก็ไม่ต่างอะไรกับโคชชิ่งนะครับที่อยู่ใน แวดวงธุรกิจนะครับแล้วก็แวดวงในการพัฒนา พัฒนาตัวเอง นะครับแต่พระวจนะพระเจ้า ไม่ใช่เพียงแต่เป็นการพัฒนาตัวเองนะครับแต่เป็นการเปลี่ยนชีวิตของคนที่ต่ำต้อยด้อยค่ากลับกลายเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้การได้คนที่หยิ่งยโสโอหังกลับกลายพระเจ้าจะเปลี่ยนให้พระเจ้าพระเจ้าเปลี่ยนเป็นคนที่ถ่อมใจ ท่านที่รักครับความเย่อหยิ่งของยูดาห์นั้นทำให้เยเรมีต้องบรรยายว่าเขาอยากหนีไปให้พ้นจากชนชาตินี้เพราะว่าชนชาตินี้นั้น ทำบาปหลายอย่างเหลือเกินพอบาปจากนี้หมดไปก็ไปทำบาปอย่างอื่นอีกผิดศีลธรรมนะครับกดขี่ข่มเหงใจร้ายไส้ระคำไส้ระกรรมต่อคนทุกยากลำบากบูชารูปเคารพหลอกลวงใส่ร้าย นะครับละเลยต่อความจริงอันมีค่า เราเห็นว่า คนยูดาห์คิดว่าพวกเขาทำไมฮะมีอิสรภาพในการทำอะไรก็ได้เพราะเขาถือว่าเขาเป็นลูกหลานของอับราฮัม ยังไงเขาก็อยู่ในพันธสัญญาพระเจ้าอยู่แล้ว ในทางกลับกันครับ การเป็นส่วนหนึ่งของพันธสัญญาของพระเจ้า เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องรับผิดชอบมากขึ้นด้วยครับเพื่อจะใช้ชีวิตเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้า เหมือนกันกับพวกเราในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าให้เราเป็นคริสเตียนคริสเตียนและเราอยู่ในพันธสัญญาผ่านทางพระเยซูคริสต์ ที่เราเป็นประชาประชากรในอาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้าจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องสำแดงชีวิตในการเป็นประชากรของพระเจ้าให้โลกรู้ว่า แผ่นดินสวรรค์นั้นแตกต่างกับแผ่นดินโลกสังคมของแผ่นดินสวรรค์นั้นแตกต่างกับสังคมในโลกนี้อย่างสิ้นเชิงเราต้องใช้ชีวิตเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าเชื่อฟังพระประสงค์ของพระเจ้าเราจะไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในบาปเพื่อให้พระคุณพระเจ้าทวีพูนมากขึ้นไม่ใช่แบบนั้นเราอย่าเป็นเหมือนคนยิวที่หยิ่งยโสโอหังไม่สนใจคำตักเตือนและยังทำบาปกับพระเจ้าอยู่เสมอจนเยเรมีอ่อนอกอ่อนใจอยากจะหนีชนชาตินี้ไปให้เต็มที ประการต่อมาครับความเข้าใจผิด ของพวกเขาคือเขาคิดว่าพวกเขาเป็นประชากรแห่งพระสัญญาพระเจ้านั้น จะสามารถรอดพ้นจากการพิพากษาได้ ท่านที่รักครับเรื่องนี้เตือนใจเราเหมือนกัน นะอย่าคิดว่าเราทั้งหลายนั้น ทำดีปฏิบัติรับใช้พระเจ้ามากแล้วจะรอดพ้นจากพระพิโรธพระเจ้าหากเราทำบาปและทำชั่วในสายพระเนตรพระเจ้าโดยปราศจากการกลับใจ ท่านที่รักครับเมื่อ ชนชาติอิสราเอลหรือคนยูดาห์ในเวลานั้นนะฮะ คิดและภาคภูมิใจว่าตัวเองนั้นมีสัมพันธภาพที่ดีกับพระเจ้า โดยพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงให้ไว้และเชื่อมั่นใจว่าพระสัญญาของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงสำหรับชีวิตเขาเขาจึงมั่นใจเชื่อใจว่าชีวิตนี้เขาจะไม่ถูกพิพากษาอย่างแน่นอน เอาละครับท่านที่รักครับในพระธรรมอาโมส นะบทที่สามข้อสองบอกว่าในตระกูลทั้งสิ้นในโลกนี้ ตระกูลทั้งสิ้นในโลกนี้เราเลือกเจ้า เจ้าเท่านั้นที่เราเลือกไว้ ดังนั้นเราจะลงโทษเจ้าเพราะความผิดบาปทั้งสิ้นของเจ้า นี่นะครับในท่านเยเรมีย์บทที่เก้าข้อเจ็ดถึงข้อสิบหกเนี่ยถ้าพี่น้องพิจารณาดูดีๆนะครับ พระเจ้าถามเยเรมีย์ว่า พระองค์ผิดหรือที่พระองค์จะต้องลงโทษชนชาตินี้ เป็นเรื่องที่ถูกต้องไหมที่จะต้องลงโทษชนชาติที่มีความบาปนี้ และการลงโทษของพระองค์ทรงพระองค์ก็ทรงเปรียบเทียบนะครับในข้อเจ็ดบอกว่าจะเป็นเหมือนเตาถลุงอะ เตาถลุงที่หลอมเหล็กนะเป็นไงฮะพี่น้องครับมันร้อนมัน แหมมันจะพูดว่ามันเป็นเหมือนบึงไฟก็ว่าได้นะครับ พระเจ้าจะปล่อยให้เมืองนี้นะครับถูกถลุงด้วยกองทัพของบาบิโลนและเมืองทั้งเมืองนั้นจะกลับกลายเป็นซากปรักหักพัง สถานที่ที่สัตว์อาศัยอยู่ก็จะกลับกลายเป็นที่ทุรกันดารกลับกลายเป็นทะเลทรายไม่มีใครสามารถอยู่ได้ความหายนะจะเกิดขึ้นความเลวร้ายก็จะมีทวีคูณมากขึ้นแม้แต่นกก็ยังไม่สามารถอยู่ได้เพราะไม่มีที่ให้สำหรับทำรังนะครับทำไมล่ะครับดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาว่าเป็นดินแดนแห่งน้ำนมน้ำผึ้งที่ไหลบริบูรณ์จะกลับกลายเป็นถิ่นทุรกันดารเป็นที่แห้งแล้ง สาเหตุครับ สาเหตุนะครับในข้อสิบสี่เราก็เห็นว่าเพราะประชากรของพระเจ้านั้น ทอดทิ้งครับ ในข้อสิบสาม สิบสี่บอกว่าเขาทั้งหลายทอดทิ้งพระบัญญัติของเราพระเจ้าพูดอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเตือนใจเราครับ อย่าทอดทิ้งพระวจนะพระเจ้า อย่าทอดทิ้งพระบัญญัติที่พระเจ้าทรงให้กับพวกเราไว้ พระบัญญัติของพระเจ้าพี่น้องครับหลายคนบอกว่าเราไม่ได้อยู่ในภายใต้บัญญัติของพระเจ้าแล้วเรามีเสรีภาพในพระวิญญาณโอ้ท่านที่รักครับพระบัญญัติพระเจ้าถ้าไม่ดีพระเจ้าจะให้เราทำไมล่ะครับพระบัญญัตินั้นเป็นกรอบเป็นกรอบครับพี่น้องครับเพื่อให้เรารู้ว่าถ้าเรายังอยู่ในกรอบนี้เรายังดำเนินชีวิตเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าแต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่นอกกรอบเราแย่ขาออกไปนอกกรอบเรากำลังทำบาปกับพระเจ้าพระบัญญัติเป็นตัวชี้ให้เรารู้ว่า อะไรบาป อะไรไม่บาปอะไรที่พระเจ้าทรงพอพระทัยและอะไรที่พระเจ้าไม่พอพระทัย ชนชาติยูดาห์ในเวลานั้นดื้อดึงทำตามตามใจตัวเอง เขาถึงทำบาปกับพระเจ้าเขาถึงละเลยพระบัญญัติพระเจ้าเหมือนกันเตือนใจเราครับ อย่าทำตามใจตัวเอง แต่จงทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า การทำตามใจเรา ง่ายมาก การทำตามใจพระเจ้า ยากมากต้องทุบตีเนื้อหนังต้องให้พระวิญญาณพระเจ้าช่วยนะครับท่านที่รักครับคนชาติอิสราเอลนั้นไม่ยอมกลับใจพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทรงเลี้ยงชนชาตินี้ด้วยบอระเพ็ดนะครับให้เขาดื่มน้ำขมที่เป็นเหมือนกับน้ำดีนะครับน้ำดีหมี และก็กระจายพวกเขาไปท่ามกลางบรรดาชนชาติที่ตัวเขาเองและบรรพบุรุษของพวกเขาไม่รู้จัก และจะส่งดาบตามไปไล่ฟันไล่ฆ่าและเผาผลาญเขาจนกว่าจะสิ้นโอ้โหท่านที่รักครับเราอ่านแล้วเราก็ยังอ่อนใจเราจึงเข้าใจในหัวใจเยเรมีเลยว่าชนชาติของเขาเนี่ยจะต้องเผชิญอะไรในการพิพากษาบ้างดังนั้นเยเรมีจึงร้องไห้คร่ำครวญอย่างหนักเลยทีเดียวท่านที่รักครับแล้วเราล่ะครับสมมุติว่าพี่น้องของเราในคริสตจักร จะต้องถูกการพิพากษาของพระเจ้าอย่างทนทุกข์ทรมานเพราะความบาปของเขา ในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกันเนี่ยพี่น้องครับเราจะอยู่นิ่งเฉยไหม เราคงไม่นิ่งเฉยครับเราทำยังไงครับเราเตือนเราช่วยให้เขากลับมาหาพระเจ้า ท่านที่รักครับเยเรมีเป็นเหมือนกัน ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเรา ที่เราจะสามารถเป็นเหมือนเยเรมีในยุคปัจจุบันนี้ได้ในคริสตจักรของเราครับ ประการที่สามในบทที่เก้านะครับ เยเรมีย์ชี้ให้พวกเราเห็นว่าการเป็นประชากรแห่งพันธสัญญาของพระเจ้านั้นไม่เป็นการรับประกันในเรื่องของความเข้าใจในฝ่ายวิญญาณครับ ในข้อยี่สิบสามนะครับบทที่เก้าข้อยี่สิบสาม พระเจ้าตรัสว่าไงรู้ไหม พระเจ้าบอกว่าอย่าให้คนมีปัญญาอวดอ้างสติปัญญาของตน อย่าให้คนชายฉกรรจ์ที่เข้มแข็งนั้นอวดว่าตัวเองแข็งแรงอย่าให้คนรวยอวดความมั่งมีของตนเอง แต่ให้อวดสิ่งเหล่านี้ คืออะไรครับ อันแรกเลยครับ ให้เขาเข้าใจและรู้จักว่าเราคือพระเจ้านี่อันดับแรกเลยครับเขาต้องรู้ว่าใครคือพระเจ้า อันที่สองครับ ผู้ที่สำแดงความรักมั่นคง เพราะพระเจ้าเป็นผู้สำแดงความรักมั่นคงพระองค์ทรงสำแดงความยุติธรรมพระองค์ทรงสำแดงความชอบธรรมในโลกนี้ สิ่งเหล่านี้พอพระทัยดังนั้นคนที่รู้จักพระเจ้าเขาจะสามารถสำแดงความรักต่อคนอื่นได้ถึงแม้คนอื่นคนเหล่านั้นจะมองตัวเขาเองในทางที่ไม่ดี ทำไม่ดีกับเขาแต่เขายังมีความรักมั่นคงเหมือนพระเจ้ามีความยุติธรรมไม่อลุ่มอล่วยในความบาปมีความชอบธรรมอยู่ในโลกเป็นคนที่ปราศจากคือดำเนินชีวิตด้วยความบริสุทธิ์กับพระกับพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเห็นไหมฮะ ท่านที่รักครับ ในโลกปัจจุบันมีอยู่สามเรื่องครับที่โลกนี้ยังพึ่งพา นะครับ พึ่งพาและอวดอ้างนะครับเรื่องแรกคือเรื่องการศึกษาเรื่องที่สองคือเรื่องอำนาจอันที่สามเรื่องความมั่งคั่ง คนที่มีการศึกษาคนที่มีอำนาจคนที่มีความมั่งคั่งมักจะอวดสิ่งเหล่านี้ และ คิดว่าสิ่งเหล่านี้ได้ไหมฮะเป็นพระพรจากพระเจ้าเขาไม่ได้เรียนรู้อะไรจากพระเจ้าเลยครับ พระพรจากพระเจ้านั้นสิ่งที่คนของพระเจ้าต้องเรียนรู้ก็คือว่า พระเจ้าปรารถนาและพระองค์ทรงชื่นชมยินดีในบรรดาประชากรของพระเจ้าที่มีความเมตตามีความยุติธรรมมีความชอบธรรม รู้จักพระเจ้าและยำเกรงเกรงกลัวพระองค์ด้วยตัวสั่นไม่ทำบาปกับพระองค์ แน่นอนครับพี่น้องที่รักครับ คนที่อยู่ในพันธสัญญาพระเจ้า คนเหล่านั้นต้องยอมจำนนในเงื่อนไขแห่งพระสัญญานั้นไม่ใช่ทำตามใจตัวเองเหมือนกับชนชาติยูดาห์ พอทำตามใจตัวเองมากๆก็เกิดความเย่อหยิ่งเพราะคิดว่าตัวเขาเป็นชนชาติของพระเจ้าเขาจะทำอะไรก็ได้ นะ พระเจ้าจึงเรียกชนชาติยูดาห์มา แล้วบอกว่าจงร้องไห้คร่ำครวญเหมือนกับไปอยู่งานศพเถอะ ทำไมครับเพราะอีกไม่นาน งานศพที่จะจัดขึ้นเป็นงานศพของพวกเจ้า ท่านที่รักครับ พระเจ้าตรัสว่าศพมนุษย์นะครับจะเกลื่อนกลาดในเยรูซาเล็มเป็นเหมือนมูลสัตว์ในท้องทุ่งเป็นเหมือนฟ่อนข้าวที่หล่นตามหลังผู้เกี่ยวและไม่มีใครเก็บ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกกับชนชาติยูดาห์ อย่าให้เขาร่าเริงร่าเริงใจนะครับในสิ่งที่เขากำลังเป็นกำลังภูมิใจอยู่เลย นะเขาอย่าอวดอ้างว่าเขามีการศึกษาอย่าอวดอ้างว่ามีความนะฮะมั่งคั่งทำไมเขาอวดอ้างเขามีการศึกษาครับพี่น้องครับเพราะเขาไปเชื่อมาใครเช่นกับอียิปต์ฮะเพราะอียิปต์ในสมัยนั้นมีวิทยาการสูงมากล้ำหน้ามากนะครับเขาก็คิดว่าโอ้สิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยให้ประเทศนั้นมีความมั่งคงมั่นคงแต่ทันที่ละครับ พระเจ้าคือสิ่งที่ คนอิสราเอลต้องยึดนะครับเพราะพระองค์ทรงเป็นความมั่งคงมั่นคงมั่นมั่งคั่งของประเทศนะครับคนยิวนั้นโอ้อวดอวดอ้างในเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาเพราะเขานะครับเป็นคนของพระเจ้าเป็นประชากรของพระเจ้าแล้วดูดูจากไหนเอาดูจากสุนัตไงนี่ คนที่เป็นประชากรของพระเจ้าต้องเข้าสู่สุนัตเวลาคนต่างชาติมาในสมัยที่พระธรรมกิจการไหมครับกิจการสิบห้านะครับมีการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างคนยิวนะครับคริสเตียนยิวกับคริสเตียนต่างชาติบอกโอ้จะมาเป็นคริสเตียนนะต้องเข้าสู่นัดก่อนนะท่านที่รักครับคนยิวนั้นมีความภาคภูมิใจในการเป็นประชากรของพระเจ้าแต่ละเลยธรรมบัญญัติของพระเจ้าละเลยน้ำพระทัยพระเจ้า นะครับพี่น้องครับคนที่เป็นยิวแท้ ต้องเป็นยิวจากภายในการเข้าสู่นัดนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรฮะ ไม่ใช่เป็นเรื่องภายนอกแต่เป็นเรื่องภายในจิตใจ เราเป็นคริสเตียนเหมือนกัน บางทีเราภาคภูมิใจว่าโอ้เนี่ยฉันรับบัพติศมาแล้วฉันเชื่อพระเจ้ามาห้าปีสิบปีนะ ฉันรู้พระคัมภีร์หมดเลย หลายสิ่งเหล่านี้นะครับกำลังทำให้เราเกิดความเย่อหยิ่งและความภาคภูมิใจผิดๆแบบนี้โอ้กลับกลายเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยอันนี้พระเจ้าเรียกว่าความเย่อหยิ่งท่านที่รักครับ ดังนั้น เราต้องกลับใจวางใจในพระเยซูคริสต์จริงๆและต้องบอกตัวเองอยู่เสมอว่าเราไม่มีอะไรดีครับ เราอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับคนยูดาห์ในสมัยเยเรมีย์อย่าคิดว่า เราดีกว่าคนอื่นอย่าคิดว่าเราเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ นะครับท่านที่รักครับ พวกเขาเนี่ยนะครับคนยูดาห์เขารู้ตัวเองว่าเป็นส่วนหนึ่งในพันธสัญญาพระเจ้าเขามีความเชื่อแบบนั้นแต่พระเจ้าบอกว่าเขามีความเชื่อที่ผิด นะดังนั้น การที่เขาจะเป็นคนชอบธรรมเป็นประชากรของพระเจ้ามันต้องเกิดขึ้นจากภายในท่านที่รักครับกำลังอธิบายให้พี่น้องเห็นเห็นภาพอย่างนี้ ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนของพระเจ้าเราเป็นคนของพระวิญญาณแต่เราไม่มีผลของพระวิญญาณแสดงให้คนเห็นเลยเนี่ย แสดงว่าเราเป็นคนของพระเจ้าไหมครับเราเป็นคนของพระวิญญาณไหมครับเอาไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่เลยฮะ ดังนั้น อย่าให้เราสูญเสีย นะครับ ความชอบธรรมในพระเยซูคริสต์อย่าให้เราสูญเสียนะครับจิตวิญญาณของการเป็นลูกของพระเจ้าที่จะต้องมีลักษณะเหมือนพระองค์มากขึ้นทุกๆวันนะครับไม่ใช่ พิธีกรรมต่างๆที่เป็นภายนอกนะครับ ในบทที่สิบครับ พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเที่ยงแท้แต่เพียงพระองค์เดียวเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์แตกต่างจากรูปเคารพอย่างสิ้นเชิงและพระเจ้าพระองค์ทรง เกียรติชังนะครับในบรรดาผู้ประชากรของพระองค์นั้นที่หันเหใจไปกราบไหว้รูปเคารพครับท่านที่รักครับ ก่อนที่อับราฮัมเองจะเชื่อวางใจในในพระยาเวห์นะครับ ก่อนหน้านั้นเขาอยู่ที่เมืองเออใช่ไหมครับเป็นเมืองที่กราบไหว้ดวงจันทร์ พอชนชาติอิสราเอลนะครับต่อมาเนี่ยไปอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ ในแผ่นดินอียิปต์ก็มีแต่การกราบไหว้รูปเคารพหมดเลยและก็สิ่งเหล่านั้นก็ตกไปในใจของคนอิสราเอลครับ พอออกจากแผ่นดินอียิปต์ก็ไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารใช่ไหมครับพอถึงภูเขาซีนาย พอโมเสสขึ้นไปบนภูเขาสี่สิบวันก็คิดว่าโมเสสตายไปแล้วฮะทำยังไงครับโอ้เรามาปั้นพระเจ้ากันเถอะเรามาสร้างพระเจ้ากันเถอะ เขาก็เลยสร้างพระนะครับสร้างเป็นรูปวัวทองคำแล้วก็เล็งถึงพระเจ้าสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าบอกว่ากำลังทำสิ่งที่พระองค์ทรงเกลียดชังนะครับ เขากำลังเปลี่ยนพระสิริของพระเจ้าเป็นรูปสัตว์นะเป็นรูปที่มนุษย์สร้างขึ้น ดังนั้นเยเรมีย์นะครับก็ กำลังสะท้อนสิ่งเหล่านี้มองไป รอบๆของยูดาห์นะครับเยรูซาเล็มก็เห็นรูปเคารพครับ แทนที่ชนชาติอิสราเอลจะแยกตัวจากการกราบไหว้รูปเคารพตามที่โมเสสสั่งไว้ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดนะฮะ กลับกลายว่าเขาเริ่มเรียนรู้เลียนแบบพฤติกรรมของคนต่างชาติและก็กราบไหว้รูปเคารพพระนอกรีตเหล่านั้น พระต่างๆที่ถูกสร้างโดยฝีมือมนุษย์ ในข้อห้าเองบอกว่าพระเหล่านั้นเป็นเหมือนหุ่นไล่กานะครับไม่ได้มีชีวิตอะไรเดินก็เดินไม่ได้พูดก็ไม่ได้จะไปไหนก็ต้องอุ้ม นะครับช่วยตัวเองยังไม่ได้เลยจะแล้วจะมาช่วยคนอื่นได้อย่างไร ดังนั้นประชาชนของพระเจ้าจะต้องใคร่ครวญถึงสิ่งนี้นะครับสง่าราศีความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนั้นพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะดูแลปกป้องเราได้พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่อ่า แล้วก็นะครับเยเรมีย์ก็มองไปข้างหน้าและคร่ำครวญถึงการพิพากษาของพระเจ้าในข้อสิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบสองเยเรมีย์เห็นการลุกลานของกองทัพบาบิโลนนะครับและความทุกข์ยากที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นเยเรมีย์จึงกระตุ้นเตือนให้ประชาชนต้องทำไมครับเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเลยเพราะว่าเขาจะต้องถูกกวาดต้อนถูกเหวี่ยงออกจากแผ่นดินถูกสำรอกออกเหมือนนะครับเหมือนก้อนหินที่ออกจากสลิงฮะผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์เองก็คร่ำครวญถึงความพินาศของบ้านของเมืองของครอบครัว ของพี่น้องของเขาจะพ่อพ่อแม่จะต้องถูกแยกจากจากลูกนะครับสามีก็ถูกแยกจากภรรยา ก็ถูกกระจัดกระจายไป เยเรมีย์ก็ชี้ให้เห็นถึงสาเหตุของภัยพิบัติครั้งนี้สาเหตุสำคัญเลยครับคือผู้เลี้ยงฮะ คนเลี้ยงแกะครับ ใครครับคนเลี้ยงแกะ คือบรรดากษัตริย์บรรดาชนชั้นผู้นำผู้ปกครองนะปุโรหิต ถ้าในปัจจุบันนะเล็งถึงใครครับเล็งถึงผู้นำคริสตจักรนั่นแหละครับ ผู้นำคริสตจักรไม่ได้แสวงหาพระเจ้า ไม่ได้ตักเตือนประชาชนที่เขาหลงผิดนะไม่ตักเตือนพี่น้องคริสตชน ที่อยู่ในคริสตจักรที่เขาทำผิดทำบาป ภัยพิบัติเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะบาปของบรรดาผู้นำที่อารุ่มอร่วยกับความบาปนะ พี่น้องครับ เยเรมีทำไงครับ สิ่งที่เขาทำคืออธิษฐานวิงวอนกับพระเจ้าขอพระเมตตาพระเจ้า แต่พระเจ้าเองก็ยังสั่งให้เยเรมีอย่าอธิษฐานเผื่อชนชาตินี้แต่ว่าเยเรมีเองก็ยังทำไมครับต้องคร่ำครวญกับพระเจ้าขอพระเมตตาจากพระเจ้าครับ เยเรมีอธิษฐานกับพระเจ้าในฐานะที่เป็นตัวแทนของยูดาห์ ขอพระเมตตาพระเจ้านะครับในคำอธิษฐานนี้เสนอข้อโต้แย้งต่อพระเจ้านะครับสามเรื่องด้วยกันอันแรกเลยครับเขาบอกกับพระเจ้าว่า พวกเขาเองเป็นเพียงแค่มนุษย์ที่ไม่รู้จักว่าจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรไม่รู้จักย่างเท้าของตนเองอันที่สองครับถ้าพระเจ้าจะประทานในสิ่งที่เขาสมควรได้รับคือ การลงโทษนั้นก็ขอให้พระเจ้าอย่าทำโดยพระพิโรธของพระองค์เลยเพราะพระพิโรธของพระองค์นั้นน่ากลัวน่าสยดสยองประการที่สาม นะครับ ถ้าพระเจ้าทรงใช้ ประชาชาติที่โจมตียูดาห์ นะครับ ประชาชาติเหล่านั้นก็สมควรที่จะได้รับโทษด้วยนั่นหมายความว่าถ้าพระเจ้าใช้บาบิโลนมาลงโทษเขาบาบิโลนเองก็สมควรที่จะรับโทษด้วยนะครับ นะพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เยเรมีพูดนะครับใน บทที่แปด เก้า สิบเนี่ยสิ่งที่เยเรมีพูดเนี่ยเป็นเหตุทำให้เขาต้องติดคุกนะครับเพราะกษัตริย์เยโฮยาคิมไม่ชอบใจเลยนะครับท่านในบทที่ยี่สิบหกนะครับเอาละครับพี่น้องที่รักครับนี่คือบทสรุปครับในพระธรรมเยเรมีบทที่เก้าบทที่สิบครับวันพรุ่งนี้ครับเราจะมาพบกันใหม่ครับในพระธรรมเยเรมีบทที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ